เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity V จะมารีวิว skin ทอง skin ใหม่ของน้องเอ็มม่ากัน เพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้เนี้ย แต่ว่าไม่มีเครื่องประดับหรอก เพราะว่าดวงดีพอดีสะสมเกลือไว้เยอะไง ซื้อ skin ทองนี้หนึ่ง skin ก็เลยซื้อมาเลยจ้ะ ไม่ลังเล สวยดี แต่ถึงไม่มีเครื่องประดับมันก็สวยอยู่นะ เห็นไหมมีนกบินฟ่อนเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันในเกมกันเลยกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะตุยหรือจะชนะ ไปกันเลย อาหาห้องได้แล้ว โอ้ หามาตั้งนาน นี่คนไทยใช่ปะเนี่ย ดูห้องฉันซะก่อน ห้องฉันสวยไหม อุ้ยเธอทำไมรวยจังเลยอะ รวยอะไร กูไม่ กูไม่ได้เติมตังค์ซื้อมา กูใช้เศษเกลือซื้อมา จริงเหรอ ดูจากสภาพห้องเธอฉันก็รู้แล้วนะว่าเธอเติมมา ห้องเนี้ยเป็นห้องระดับสีทองนะ เธอเติมชัวร์เลยอ่ะ โอ๊ย แจ้งเตือนหาเลยวะ อัดคลิปในโทรศัพท์แม่งน่ารำคาญชิบหาย ดู skin ก่อน skin สวยแบบนี้จะไม่ให้จุ๊โหดได้ไงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปจุ๊กันในเกมมาเลยดีกว่าค่ะ อ่ะกดกันให้เร็วสิพวกชิบหาย รอสักครู่ โอเคเกมเริ่มแล้ว ด่านที่เจอจะเป็นด่านอะไรนะ ด่านอะไรนะ อยากเจอ hunter อยากเจอพายน้ำอะ ไม่ ไม่ค่อยได้เจอเลยพายน้ำเนี่ย คือคนไม่นิยมเล่นหรือว่าอะไรคะ คนไม่นิยมเล่นหรือว่าตัวละครมันกาก จะว่ากากก็ไม่ใช่นะ โคตรโกงเลยแหละ โอเค โรงพยาบาลพระหฤทัย โรงพยาบาลบ้านเกิดสีเองค่ะ โอ้ไม่ใช่ผิดตัวนี่เอ็มม่า แล้วเกิดชั้นสองนะคะ อ่ะปั่นไฟชั้นสองเลย อ่ะปั่น อุ้ยนึกว่าปั่นแหกเมื่อกี้กระตุก มีแหลกนิดน้อย ห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้ โอเค ถ้าห้องใต้ดินอยู่ตรงนั้นนะ เธอก็จุกลงห้องใต้ดินไปแล้วกันนะ ฉันขอไม่ไปห้องใต้ดิน ตัวใครตัวมันห้องใต้ดินอะ ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน โอเค ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน เออ ผู้ล่าอยู่ใกล้มึงหรือผู้ล่าอยู่ใกล้กูคะ พูดให้ถูกด้วย อยู่ใกล้มึงหรืออยู่ใกล้กู
อ๋ออยู่ใกล้กูนี่แหละมันไล่กูอยู่ไงควาย
โอ้ ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษ โอเค จังหวะนี้เราก็ปั่นชิวๆสบายๆ skin สวย นกก็สวยดูสิ โอ๊ย ตายแล้ว คนอะไรจะดวงดีขนาดนี้ พอมี skin ใหม่เข้ามา ก็มีแต้มเกลือพอดีเลยสามารถซื้อได้ คนอะไรมันจะดวงดีได้ขนาดนี้วะเนี่ย ดวงดีกว่านี้มีอีกไหม สัตว์เลี้ยงก็เข้ากับ skin มาก skin ก็เป็น skin เออนก สัตว์เลี้ยงก็เป็นนก ชีวิตนี้มีแต่นก นกไม่พอ นกได้ผู้อีกต่างหาก อดได้ผู้อีกต่างหากอะไม่มีผู้ชายเลยอะ ตีอะไรเนี่ยไม่มีผู้ชายเลย มีผู้ชายอยู่คนเดียวเองอะ เสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้ว โอเค เครื่องนี้กำลังจะเสร็จ เพื่อนตุยหาไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวไปถอนให้ ไม่ต้องนั่งอะเก้าองเก้าอี้อะ รับรองว่าตูดพวกเธอจะไม่ได้นั่งเก้าอี้แน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวหมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน อย่าให้เขาเห็น อย่าให้เขาเห็น แอบย่องแอบย่องแอบย่องไป ถอนแม่งเลยถอนนี้ ถอนแม่งเลยหน้าด้านพอ ถอนแม่งตรงนี้แหละอะ เอาโค โคมา support ด้วยเหรอ ดีจังเลยอะ support สองคน อะไร กูดาวจะทันไหมอะพัง พังอีกรอบหนึ่ง ทันไหมเออทัน เออทัน พังแม่งเลย เออ ถ้าเกิด หยิบหยิบปล่อยปล่อยแบบนี้ หลุดนะคะอีบ้า หลุดไม่เป็นไรไล่ใหม่ได้ โอ้โห ดูเซียนดูชำนาญเนาะ โอเค วิ่งไปเลย เดี๋ยวฉันปั่นเอง แอบหน้าด้านปั่นตรงนี้แหละ ไปจุกกันไกลๆ กูก็จะปั่น โอ้ยอีโคนี่ก็วิ่งใหญ่เลย ไม่ปั่นไฟกันเลยไงอีบ้า ปั่นไฟเถอะ กูกราบละ มีแววแพ้ มีแววแพ้แน่นอนอะ ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้อยู่ อีโคแม่งก็ไม่ปั่นเลย วิ่งสับเพื่อนอย่างเดียว อีบ้า อีห่า อุ๊ยแม่แม่จ๊ะทำไมคำหยาบเยอะจังเลยอะแม่จ๊ะ เออแม่ไม่ได้หยาบหรอกลูก แต่ไอคนเล่นมันหยาบอะลูก ไอคนเล่นก็เป็นคนแบบนี้แหละ ปากจัดปากหมา จริงเหรอจ๊ะ เออ นี่ตกลง สัตว์เลี้ยงพูดหรือว่าเอฟเฟกต์ skin พูดคะ ทั้งสองละจ้ะ อ๋อโอเค ทั้งสองก็ทั้งสอง เอาเซียกูล้มไปแล้วนั่น อ่ะ ปั่นชิวๆตรงนี้ รอบนี้ไม่ได้จุกเลยอะ สบายใจจังเลย ปั่นสบายใจจังเลยอะ เออ นั่นแหละ อย่าให้กูจุกเลย กูจุกไก่มาก ยังไม่เสร็จสักเครื่อง กูล้มแล้ว เอาห่า ปั่นสบายใจจังเลย พวกเธอก็วิ่งซับกันอย่างเดียว โอ้โห ช่วงดีโค้ดไวมาแล้ว เพิ่งได้แค่สามเครื่อง มึงทำอะไรของมึง ปั่นแหกอีก เอ้า โทรศัพท์กูนี่ โทรศัพท์กูนะ เฮ้ย เห็นชีต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว ถามจริงเจ้าตังจากไหนไปซื้อ รวยเหรอมึงอะ รวยเหรอคะ แม่รวยเหรอคะ แม่ไม่รู้หรอกแม่จนแม่ก็พูดเป็นงั้นแหละประชด กระโดดมาแล้วสปรินไปสวยๆ เดี๋ยวไปถอนให้เก้าอี้อ่ะ เออ เฮ้ย มันไล่กันอยู่ ไม่ต้องถอยแล้วเก้าอี้ ฮิวแม่งตรงนี้แหละ เอ้ย ถอยเก้าอี้ก่อน ถอยเก้าอี้ก่อน เอามึงจะคลานไปไหนล่ะ กูถอยเก้าอี้เสร็จเดี๋ยวกูฮิว กูไม่รอมึงหรอก โอ้ยอีนี่ปากจัด เดี๋ยวกูไม่ฮิวแม่งเลย โอ้ยจะว่าไป skin เธอสวยจังเลยอะ เอ็มม่า skin เธอสวยจังเลยอะ เธอรวยหรอ ไม่ได้รวยหรอก มีแต้มเกลือพอดีเลย หลบแบบดิจิตอล รู้จักปะ ดิจิตอล นี่บล็อกให้หนึ่งที คราวนี้ตัวใครตัวมันแล้วนะ เอ๊ะ โอ้ย น้ำก็ขึ้นรัวๆเลยเว้ย จะจมน้ำตายไหมเนี่ย อ่ะ แม่งไม่สนใจกูด้วย ไม่สนใจกูด้วย อ้าว อ้าว ตาย แอบ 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 แอบตรงนี้ก่อน อ้าว ไปเก้าอี้นู้นเหรอ อ้าย ไม่เอา ทำไมมึงไม่ไปเก้าอี้ที่กูถอดล่ะ คุณพ่อขามาช่วยปกป้องเอมม่าด้วยค่ะ ได้ค่ะลูก โอเค ช่วยแล้วหนึ่ง อุ้ย มีเข็มฉีดยาหยิบมาก่อนเลยหนึ่ง มือไวมาก แอบฮิวตรงนี้แหละ แอบแซบตรงนี้แหละ แอบแซบคนเดียว แอบช่วยตัวเองคนเดียว แอบหน้าด้าน หน้าด้านพอฮิวแม่งตรงนี้แหละ นี่คือวิธีการช่วยตัวเองที่หน้าด้านที่สุด นี่นะพับไม้ไปหนึ่ง หน้าแหกสีดอก ฮิว ฮิว ฮิวทันไหมนะ โอเค ฮิวทัน ไป ไปช่วยเพื่อนเลย ไป เอามึงช่วยแล้วเหรอ มึงช่วยกันแล้วเหรอ แล้วกูมาทำไม กูมาเพื่ออะไร กูมาลนหาที่ตายแท้ๆเลย โอเค ฉีดนมก่อนแป๊บหนึ่ง ไปศัลยกรรมมาหมอเขาทำไม่ถูกใจ หมอก็ทำบอก ขอ ขอนมใหญ่ๆหน่อยอะค่ะ แต่นม แต่หมอเขาไม่แบบ ทำให้แบบ มันไม่ มันไม่ใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่จากเดิมเลยอะ เล็กกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ต้องฉีดนมหน่อย เพิ่มเนื้อในนมซะหน่อย โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนมใหญ่แล้วเดี๋ยวไปช่วย เข็มฉีดนมกูจะพอไหมเนี่ย อ่ะ ไม่พอหมดแล้วอะ ไปหาเข็มฉีดนมใหม่ดีกว่า หน้าด้าน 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 แอบเปิดกล่องมาตรงนี้แหละ เออ ไม่เห็นกูจริงใช่ไหม ไม่เห็นกูจริงใช่ไหม ไม่เห็นจริงใช่ไหม หน้าด้าน ถ้าไม่เห็นกูก็เปิดตรงนี้แหละอะ อ้าว ไอ้จ่อยล่วงไปแล้ว น่าไอ้จ่อยหรืออะไรวะน่ะ เออ น่าจะเป็นไอ้จ่อยแหละ ไอ้จ่อยสวยสวย พับไม้ไปก่อนหนึ่ง คุณพ่อขาดลบันดาลปกป้องเอมม่าด้วยค่ะ ได้ค่ะลูก แม่พ่อมาแล้ว เพื่อน ฉันจะไปช่วยเธอ อย่าแย่งกูจะช่วย บล็อกให้หนึ่งทีด้วยค่ะ ไป พวกเราไปฮิวกัน ไปฮิวที่ไหนดีอะ ในโรงพยาบาลดีกว่า โอเค รอแป๊บนึงนะ โอ้ย เดินติดอีห่า เธอจะฮิวตรงนี้จริงๆเหรอ ไม่ไปชั้นสองเหรอ ฮิวตรงนี้แหละ แน่ใจเหรอ มันเห็นนะเธอ มันมาแล้ว มันเห็นนะเธอ มันไม่เห็นหรอก เชื่อฉันสิ แน่ใจนะว่ามันไม่เห็นน่ะ โอ๊ยอีควายถ้ามันเห็นมันคงแว้นมาหาเราแล้วแหละเห็นไหมเสียงหัวใจหายไปแล้ว เออก็จริงแหละเออฮิวทูต่อด้วย เอ้าเธอเธอไปแอบฉีดนมมาตอนไหนเนี่ย ก็แอบช่วยตัวเองนิดนึงอ่ะ เป็นไง ช่วยตัวเองแล้วรู้สึกโล่งไหม เออ ก็ไม่เท่าไหร่นะ อ่ะแอบปั่นแอบซับตรงนี้แหละ ปั่นใจสบายใจจังอุ้ยหัวใจมาเอากูแว้นไปก่อนแล้วแมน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  <laughs> ไอ้บ้า อุ้ยช็อตนี้แม่งแบบสุดอะ นี่ถ้าเกิดไม่มีรักบี้คงตายห่าไปนานแล้ว เอ้า เกตเกตไปไหนมานี่มาจุกกับกูนี่มา มาเร็วมาเร็วโมโมซิแม่ลื่นๆนี่ มาเร็วตามมาตามมา โอ้ไฟแดงจี้ตูดกูมาเลยตัวหนึ่งตัวหนึ่งนั่นไงกูมาละอ่ะ คนละหนึ่ง คนละหนึ่งโอ้ยไม่มีที่ให้ไปแล้วโว้ย มันไม่มีที่ให้ไปแล้วโว้ย ถ้าขืนกูเดินตรงกูโดนตีแน่เลยก็ต้องจุกตรงนี้แหละต้องเสี่ยงดวงเอา ไม่โดนตีก็จมน้ำตายแล้ววะ มันไม่มีที่ให้ไปแล้วโอ้ย กูจะจมน้ำตายแล้วเนี่ย เริ่มหายใจไม่ออกแล้วเออเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว เริ่มหายใจไม่ออก โอเค ก็ยังชั่วหน่อย โอเคสปรินไปสวยๆ เอาสปรินยังไม่มาเหรอเนี่ย โอ้ย ไปจุกข้างหน้าแมสหน้ากับกูโอ้กูไปไม่ได้แล้วถือเดินตรงตายหาแน่นอน สปรินสิโอ้ย มึงด่ากูทุกทางมึงจะเอากูทุกทางเลยป่ะฮัลโหล ข้ามมาต่างข้ามมาต่างก่อนเฮ้ยไม่ไม่โดนไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ มาเล่นแมตช์นี้กับกูนี่มา ยาวๆอ่ะตรงเนี้ยยาวๆอ่ะมา กระโดดหนึ่ง ยาวอ่ะตรงเนี้ยกูบอกเลย โอ้โหมึงปากเก่งจังวะวัชพืชมึงอะมึงปากเก่งโอ้ยไม่มีที่ให้ไปแล้ว โอ้ยกูกูโดนตบโอ้ย โดนน้ำห้าสิบเปอร์ อือกูรำคาญมากเลยอัดในโทรศัพท์เนี่ยแม่งเป็นเหี้ยอะไรนักหนา ในโทรศัพท์เนี่ยฮะ เออ ไม่มีที่ให้ไปแล้วสินะไม่มีที่ไปนั่นก็ไปนั่งเก้าอี้สวยๆค่ะลูก จุกเก่งนะใช่ไหมมึงจุกเก่งนะก็นั่งลงไป กูอยากรู้นะจะมีใครมาช่วยมึงไหม อีเกต เชื่อกูสิเพื่อนกูเพื่อนกูรักกูจะตายเพื่อนกูต้องมาช่วยกูแน่นอน ตี้นี้มีความสามัคคีจัด จริงเหรอ งั้นกูจะคอยดูว่าเพื่อนมึงจะมาช่วยมึงไหมอ้าว ถ้ามึงจุดแบบนี้เนี่ยยังไงกูก็ ตายอยู่ดีถ้าเกิดกู อะไรคือการที่จุดเครื่องเสร็จแล้วมันก็หลุด กูถามจริงนะ อะไรคือการที่จุดเครื่องเสร็จแล้ว จุดเครื่องปั๊บมันหลุด คือ คือเหมือนมึงตายแล้วแต่มึงยังมีห่วงอะ คือเหมือนมึงตายแล้วแต่มึงยังมีห่วงอะ สิ่งที่มึงห่วงก็คือ ห่วงจุดเครื่องไม่เสร็จ มึงต้องรอจุดเครื่องเสร็จก่อน มึงถึงจะไปเกิดได้ ประมาณนั้นน่ะ จริงด้วย พอสุดเครื่องเสร็จ อ้าว หลุด เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน นี่ก็เป็นการรีวิว skin ทองของน้องเอ็มม่า skin เออ คล้ายๆราชินีเลย ราชิ ราชินีป่าไม้แล้วกัน โอ้โห สวยงามมาก มีนกบินฟั่นเลย เออ คุณหญิงครับ กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วจ้า ไป ไปซื้อหอยแครงมานะ ไปซื้อหอยแครงมาทำอะไรเหรอคะ เออ เอาไปปล่อยนะจ้ะ หอยแครงสดๆ เอาไปปล่อย อ่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับการรีวิว skin และถ้าเกิดมีเครื่องประดับเนี่ย สามารถซื้อเครื่องประดับได้ จะเอามารีวิวอีกทีนึงนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเครื่องประดับหรือเปล่า เพราะว่าอีกไม่กี่วันมันก็ปิดการขายแล้ว เกลือกูมีแค่สามพันกว่าเอง เครื่องประดับตั้งแปดพันกว่า คงไม่ทันหรอก อดได้เครื่องประดับ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แป๊บหนึ่งนะ